กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ สวัสดีเบิดสู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเราอยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานบ่าวลาวบ้านบกเองนี่แหละเนาะซึ่งว่าบรรยากาศยามแลงเนาะหากมาจากดำนาเนาะจาก EP ที่แล้วเนาะแต่นี่ก็แม่น 6:45 นาทีเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็จะพามาอัปเดตเนาะคือมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 19 เดือน 6 2022เนาะซึ่งว่า น้ำในหนองของเรานี่ก็เริ่ม ไหลแล้วเนาะใกล้ว่าเกือบจะเต็มแล้วเนาะ แต่ยังบ่ล้นเนาะ เต็มในที่นี้นี่คือเพียงอันว่าเขาปลูกกล้วยนี่เนาะ ส่วนล้นนี่คือล้นท่อนั่นเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะในก็กล้วยเขาก็ปลูกแล้วบ่เลยเนาะทางแคมเบื้องนี้เนาะ ใช่เบื้องนี้เนาะ ส่วนทางข้างเบื้องนี้นี่ยังเนาะเพราะว่าหนึ่งยังหากล้วยบ่ได้เนาะ ยังหาขุดบ่ได้ส่วน หัวสิงไข่เนาะอัน กันตะพังเจือดเฮานี่ก็ สามารถใช้ได้ผลอยู่เนาะแต่ว่าก็ บ่ซัวปานใดเนาะบ่ท่อเพื่องเนาะพี่น้อง เนาะคือยังเป็นน้ำห้องไว้ซี่อยู่เนาะ คือบ่ได้แห้งๆเฮาก็ เขามาถมแล้วเนาะเทื่อหนึ่งในนี้เนาะ มันก็ยังเจือนอยู่เนาะก็ต้องได้ถมอีกเนาะอย่างดินที่เฮาถมก็ขุดมาจากพุ่นเลยเนาะพี่น้อง ขุดมาจากพุ่นมาถมอันนี้แหละ เนาะคืออาศัยเพื่องนี่เนาะไปถมแล้วก็มันเกิดมีอันก่อเขาขึ้นเนาะ คือ ตรงมันกันสไลด์ลงนี่ก็ช่วยได้อยู่เนาะในระดับหนึ่ง แต่ว่าไปกันตัวทางลุ่มนะบ่กันบ่ได้เนาะตัวนั้น กันตัวนี้เนาะให้มันสไลด์ลงนะกันบ่ได้เนาะเพราะว่า มันเจาะออกทางข้างเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นอะไร อันนี้ก็กล้วยเนาะเฮาหากระปลูกก็ตัด ปลายมันเนาะแล้วก็มันก็แทงยอดใหม่เนาะ อันนี้เฮาขุดหนองนี่คือดินตัวนี้เป็นดิน นาเก่าที่เฮาบ่ได้ขุดบ่ได้ต้องขุดลงหยังลงเอิกอีกแล้วก็บ่ได้ถมมันอีกขึ้นเนาะ สำหรับตัวนี้แม่นถมเนาะ ส่วนความสูงของมันนี่ก็แม่นประมาณหว่าง60หรือ80เซนเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันยุบลงเนาะเหลืออยู่ประมาณหว่าง50เนาะ50ปลายหรือ60เนาะบางบ่อนเนาะ นี่คือเราปลูกกล้วยเนาะหากะปลูกตัวนี้เนาะ ก็ยังบ่ใหญ่นี่เนาะสำหรับท่อ เหลือประมาณปากท่อนี่ น้ำที่ว่าท่อเหลืออยู่ประมาณหว่าง50เซนเนาะ เนาะ เหลืออยู่50เซนเนาะ ส่วน ทั้งด้านนี้เนาะเวลาถ้าว่าน้ำมัน เต็มท่อมันไหลออกต้นกล้วยนี่ก็จะท่วมน้ำเนาะน้อยหนึ่งท่วมน้อยหนึ่งเนาะ บ่ท่วมหลายท่วมน้อยหนึ่ง ตอนนี้ในหนองเฮาก็มีปลาเนาะ ปล่อยปลาหลายถงแล้วเนาะ ปลาดุกปลาหยังเนาะ แต่ว่ายังบ่มีอาหารเนาะ เพราะว่าคือบัวเฮาเอามาปลูกเทื่อนั้นก็ถืกน้ำท่วมแล้วเนาะ ท่วมบัวจักสิรอดหรือสิยังเนาะ ก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็มีแต่ขี้แกบเฮาแต่กี้หั้นแหละเนาะพี่น้อง ที่เฮาเคยเอาใส่เนาะ เพิ่นใช้พอได้เบิ่งก็ไปเบิ่งได้เนาะ คลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็ขี้แกบ แล้วก็ขี้หมูเนาะ มื้อนั้นเฮาก็เอาใส่ ขี้งัวก็เอาใส่เนาะ เอาใส่เล็กน้อยหนึ่งเนาะ แต่ก็บ่หลาย นี่คือด้านนี้ว่าสิไคเนาะ มันก็เขียวเนาะ แต่ว่ายังบ่เขียวเท่าด้านนั้นบ่ เพราะว่าทางด้านนั้นเฮาได้ใส่ขี้งัวเนาะ ส่วนด้านนี้เฮาบ่ได้ใส่ เพราะว่าขี้งัวก็บ่มีหลายเนาะ มันจะมีจำนวนจำกัดเนาะ นอกคุ้มที่เฮาขุดตั้งแต่ตอนนั้นก็ถูกถมเบิดเลยเนาะ บ่ได้ปลูกจักเทื่อ เพราะมันหากอกล้วยหาบ่ได้แล้วมันยาก เฮาไปขอหลายคนเลยเนาะ เฮาก็ไปเอาแล้วมันก็เบิด บ่มีเนาะ เฮาก็ถ่าเอาของตัวเองนำ <coughs> จามเนาะ คือทางนี้มันก็งามเนาะ สิไค สุกกล้วยทางนี้ครับ ผมเกิดผมขึ้นเนาะ ผมบ่มีผู้ใดน้ำหดมันเนาะ มันก็ปล่อยตามธรรมชาติ มันใหญ่ ส่วนทางด้านนี้เนาะ เป็นตาฝั่งที่ว่าค่อนข้างคูนขึ้นสูงเนาะ มันก็เฮ็ดให้เจื่อนเนาะ สำหรับผู้ใดที่จะขุดเนาะ แต่ว่าได้มาเบิ่งคลิปนี้เนาะ แล้วจะไปขุดนำเนาะ ตามหลังนำเนาะ เฮาก็อยากฝากหน่อยหนึ่งเนาะว่า บ่ให้คูนขึ้นสูงหลายเนาะ ขี้ดินที่ว่าเฮาขุดมาเฮ็ดคันนะ ประมาณหว่างขี้ละอันอย่างสูงสุดอีหลีก็เมตรหนึ่งเนาะ ห้ามเกินหั้น ถ้าว่าเกินนั่นหลายแล้วดินที่เฮาถมใหม่มันจะเจื่อนนะทุกคนเนาะพี่น้อง มันจะเจื่อน เจื่อนนั่นแหละคือว่าเจื่อนเนี่ยคือเฮาอันเอาก้อนดินก้อนนั้นนี่ไปต่อ ต่อ ต่อเรียงกันใส่กันเนาะ ใหม่ๆนะ มันก็ยังบ่แน่นหนาเนาะ มันก็เจื่อนเนาะ แบบซี้นะ อันดินอันนี้ก็แบบเดียวกันเนาะ ถ้าว่าสูงตัวใดแฮ่งเจื่อนเนาะ ฉะนั้นแล้วเห็นบ่ทางนั้นเฮาจึงแนะนำอันรถแมคโครเนาะ ว่าบ่ให้คูนขึ้นหลายเนาะ แต่ว่าให้ขุดหนองแล้วเลิกเอาเนาะ เฮาแนะนำแบบซี้เนาะ คือแบบมันเจื่อน เฮาก็ได้ใส่กระสอบเนาะ มาเรียนๆ แบบซี้เลยเนาะ มาหายขี้ดินใส่กระสอบแล้วก็มาตั้งแล้วเนาะ บ่ให้มันสไลด์ลง นี่ก็มันต้นเนาะ ต้นนี้ปลูกก่อนหมู่เนาะมันก็เริ่มกำลังใหญ่ มันสำปะหลังนี่เนาะ ตอนนี้ก็แม่เฮากำลังเอาอาหารมาเกลือ ปลาเนาะ ส่วนปลาน้องนี่ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะยังสิท่าถามเพิ่นเบิ่งว่าเฮาสิได้ดำนาใส่บ่เนาะในน้องนี่เนาะ ยังบ่มั่นใจว่าสิได้เฮ็ดแบบใด ถ้าว่าได้ดำนาใส่นี่ก็ ดีเนาะมันจึงเลี้ยงปลาในนาข้าวเพราะว่าที่คาดการณ์เฮาหว่านข้าวแล้วมันบ่เกิดเนาะมันเกิดน้อยหนึ่งเนาะส่วนทางด้านนี้น้ำมันหลายแหละมัน เฮ็ดให้ข้าวที่เฮาหว่านไปแล้วมันเน่าเนาะ เพราะว่าฝนตกมาบาดเดียวแม่น้ำขังเลยเนาะสำหรับไร่นี้เนาะ เพราะว่าน้ำมันมาหลายเนาะมันมาจากทางเทิงพุ่นมันมาไหลใส่บ่อนเดียวแล้วมันก็เลยอยู่ แล้วกบกล้วยที่เฮาปลูกแต่ 2-3 อาทิตย์หลังนี่ก็ปงใบปงหยังแล้วแหละเนาะ ก็ปมขึ้นแต่ช่วงนี้แม่น ค่อนข้างแล้งเนาะฝนบ่อยากตก อย่าไปเบิ่งแม่เฮา เกลือปลา ใหญ่แล้วบ่แม่
ง่าย
ไม่ใช่
ตัวนี้ให้เต็กใหญ่
ฮะ
ตัวหนึ่งให้เต็กใหญ่สำคัญอีหลา นี่ตัวแดงๆ
มีแต่ปลาดุก
หลาย หลาย
พอดีเลยบัดเฮามาเดือน 7เฮาสิเอาเบ็ดมาตึก <laughs>
มื้อนี้นะเขามาขายอัน ปลานิล กูได้ซื้อ3ถุงแล้วกูปล่อยอยู่พูดอยู่เทิง
บ่ไม่ใช่
เด้
ไปตูบนะ บุย
บัดมันใหญ่กูจังแถวลงน้องลุ่ม น้องตัวนั้นปลาไทยมันกับปลาโก
บ่เกลือก็ได้หำน้องตัวนี้นะ เกลือแต่น้องตัวนั้นนะหำนะมันยังน้อยนะ คือบ่รกแม่นบ่ดินเจ้านี่นะ เนาะกกล้วยเฮาก็ ที่ว่าเฮาปลูกตั้งแต่ปีกายนี่ก็ถือว่าให้หมากให้หยัง กินเบิดแล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้มาตัดเอาเองดอกเนาะพ่อเพิ่น เป็นคนตัดเนาะแล้วก็ กินแล้วเนาะได้กินแล้วสำหรับกกล้วยพวกนั้นเนาะอ้อยก็คือได้กันได้กินแล้วเนาะแต่ว่า ผิดพลาดหน่อยหนึงเนาะอ้อยมันบ่ใหญ่เนาะพุ่นบ่ถึงเพิ่น ปลูกยากเนาะดินเฮามันปรุงยากเนาะเพื่อมันสิอุดมสมบูรณ์ นี่คือกอไผ่นี่ก็เริ่มแตกกอขึ้นแล้วเนาะ ส่วนกอไผ่ที่ได้อันอยู่หลุมเนี่ยคือเสร็จเนาะ เราก็จะได้ไปหามาปลูกใหม่เนาะเพราะว่าปลูกทดแทนเนาะเพราะว่า ให้มันไล่เลี่ยกันนี่คือตัวนี้ก็ตายแล้วนี่ อย่างไรตัวนี้เนาะยังฟังเบิ่งโพสิชันเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดตัวนี้เนาะ ว่าสิอยู่รอดปลอดภัยนำเฮาบ่หรือว่าสิจากก่อน นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นชัดลูดขึ้นเนาะ ทางด้านสองข้างเลย ส่วนตัวได้ปลูกทางด้านลุ่มยันจะบ่ยังเบิดเนาะทุกคน เพราะว่ามัน น้ำโฮงทำอีทำบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิถมทางให้เฮานะ ดินหลายปานนี้ซ้ำเนาะเขาบอกว่าถมเอาแต่พอเที่ยวได้หน่อยนึงเนาะเพราะว่าบ่อยากให้ตัวนี้นะ มันลุบไปแล้วเลยเกินคาดเนาะเพิ่นถมบ่หลายดินตัวนี้นะเป็น หงน้ำเลยเนาะมันก็เลยเป็นจังซี่เนาะว่าบ่ฟังความกัน นี่คือในนี่เนาะ ก็ใหญ่ขึ้นแล้วตัวนั้นก็ใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ เท่าที่นับได้1 2 3 4 5 5กอเนาะคือสิว่าบ่ตายเลยแหละ เนาะส่วนกกล้วยท่านี้ก็พวมใหญ่พวมขึ้นเนาะ ส่วนกกล้วยนี่เขาก็ขุดไว้ปลูก2หน่อ3หน่อเนาะเดี๋ยวมันสิแตกขึ้นมาใหม่ก็สิขุดออกไปอีกเนาะเขาสิจงไว้ ต้นแม่ต้นเดียวนี่ มันสิบ่เอาไว้หลายเนาะ ส่วนทางด้านนั้นเขาก็ หามือหายามนี่เนาะว่าสิขุดเนาะ ส่วนกกเบื้องนี้เนาะกกเบื้องนี้ มันใหญ่หลายก็ถ้ามันเป็นเครือก่อนเนาะบ่แม่น ถ้ามันชุกเขาก็สิตัดแล้วก็สิขุดเอาลูกมันเนาะ ขุดเอาหน่อลูกมัน ส่วนหญ้านี่บ่ขึ้นเลยเนาะมันบวมน้ำแห้งแล้วมัน เป็นอันเหลืองๆเรียงๆเลยเนาะสิได้ปลูกใหม่แหละนี่เนาะคือกล้วยเขาก็ หวีบ่หลายเนาะแต่ว่าหมากนี่ตึงเนาะเบ่งกินแซ่บขนาดเนาะ บ่คืออันกล้วยที่ว่า เครือหลายๆหวีหลายๆเลย หมากก็บ่ใหญ่แบบซี่เนาะกินแบบบ่แซ่บจะเป็นแบบใด มันแบบคือลูกหลายคนน่ะเลี้ยงบ่กุ้มว่าสิซะเนาะ เนาะคือมาเบิ่งนี่สวนบักนาวเขาก็ ยังบ่เห็นโลกเนาะจะได้เจอแต่ว่าเนาะใกล้เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ใช่บ่ได้มี ฮะ เนาะกบบักนาวเฮาก็เป็นหมากพอได้อันนั้นอยู่ พอได้แก้อยู่เนาะ ได้ขายอยู่เนาะเทื่อละน้อย สวนหญ้าในสวนนี่ก็เอาจักรมาตัดเนาะตัด ให้งัวกิน บ่เห็นเด้อเสียมเด้อ สวนมะพร้าวก็ ช่วงมะพร้าวสูงๆนี่ก็ ยังบ่ทันได้เห็นผลเนาะ แต่มะพร้าวเตี้ย ออกแล้วฮือ
เราหาดูทางนั้นน่ะ ไปอยู่ทางไหน ผู้นำหัว
ไปเอาอยู่เฮือนพุ่นน่ะ
บ่มีนะ กูหาอะไรอยู่เฮือนจ้ะ
บ่มีในตูบนะ
นี่เสียมโอ้ย หาก็บ่ได้เสียมฮะ เสียมเลยเอาอันนี้ใส่ เอาตัวแม่แม่ป้า
เนาะโกมะพร้าว กำลังออกจันทร์เนาะ คือมีแต่หมดวะ มีหยังมากินมัน มาจากลอง รุ่นกันเนาะว่าสิ ติดหรือบ่ติดเนาะเพราะว่า เอาสิท่าเบิ่งเนาะอันนี้เป็นมะพร้าวอันเตี้ยเนาะ พันธุ์สีแดงเนาะ มะพร้าวในกกแล้วก็สีแดงบ่ชองเลยเนาะ ถือว่ามัน ออกจันทร์แล้วเนาะ มะพร้าวนี่4 ปีเลยเนาะมะพร้าวนี่ ดินมันบ่ดีนะมันก็เลยออกช้า เบิ่งแต่ปลูกก็กล้วยแหละเนาะดินมันดีบ่ดีเห็นได้ เนาะคือมาเบิ่งลำอ้อยเฮานี่ ลำใหญ่เนาะแต่ว่าฝุ่นมันบ่พอเพิ่น มันก็เลยเป็นอัน บ่ตึงเนาะ กกล้วยกกนี่ก็เฮาตัดเอาไปกินหมากแล้วเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็มีเพียงเท่านี้มาอัปเดตสวน เบิ่งชื่อเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนเนาะยังบ่ได้พาไปเบิ่งหน่อไม้ ไผ่กินซุ่งเนาะ ไผ่กิมซุง เนาะคือต้นมะนาวต้นนี้ก็ออกหมากแล้ว มีแต่หญ้าโอ้ย ต้นบักยาวต้นนี้เป็นต้นที่ว่าเฮาอัน อิหยังก็เขาเอิ้นว่าเสียบยอดเนาะ ปลูกคู่กับต้นบักหุ่ง เนาะไผ่กิมซุงเฮาก็จะตัดออกเนาะ ตัดเอาไปกินเนาะคันบ่กินก็ ให้คนเนาะคนบ่เอาก็ทิ่มเนาะ เพราะว่า เขาจะบ่จงเพิ่นเมียนเนาะเพราะว่ามันสิเป็นหน่อหลายแหละ มันสิหกเนาะมันสิงำแล้วก็จะได้ซับออกคือยาวๆสิก็สิ ซับออกเนาะสิ นี่เพิ่นนี่ จะซับเนาะแล้วก็สิเอาเมื่อสวรรค์พร้อมเนาะเมื่อยายให้หมู่เนาะ ผู้ใดที่อยากหน่อไม้เนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้เนาะมีอัปเดตเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบใจที่รับชมรับฟัง